ตอนนี้เราอยู่ยอดเขา Kebnekaise นะครับ ยอดเขาที่สูงที่สุด ของ สวีเดนฝรั่งยังร้อง OMG
สวัสดีครับ ตอนนี้เรารอรถไฟ
เรารอรถไฟเพื่อที่จะเดินทางไปที่ จุดสตาร์ทนะครับ เขาเรียกว่าเมืองคิรูนา
ใช้เวลากี่ชั่วโมงครับ
แล้วแต่สภาพอากาศนะครับ โดยรวมเนี่ยถ้าเดินทางตอนนี้ก็จะถึงมาสัก ตีว่า7 โมง 6 โมงเช้า7 โมงเช้าขึ้นอยู่กับ สภาพ ฟ้าฝนถ้ามีปัญหาก็อาจจะต้องจอดแล้วก็นั่งรถบัสนะครับครับ
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยว
ในกรณีที่อันตรายเขาจะให้เรานั่งรถบัส ครับผม
Kebnekaise เป็นส่วนหนึ่งของยอดเขาสแกนดิเนเวียน มียอดเขาหลักสองยอด ยอดเขาน้ำแข็งทางใต้เคยสูงสุด 2,120 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล แต่หดตัวลง 24 เมตรในช่วง 50 ปีที่ผ่านมา ทำให้ยอดเขาไร้น้ำแข็ง ทางตอนเหนืออยู่ที่ 2,096 เมตร สูงที่สุด Kebnekaise ตั้งอยู่ในแลปแลนด์ของสวีเดน ห่างจากอาร์กติกไซเคิลไปทางเหนือประมาณ 150 กิโลเมตร และทางตะวันตกของคิรุนาใกล้กับเส้นทางเดินป่า Kungsleden ระหว่างอาบิสโก
ว่าอันนี้คือ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาถึงจุดแรกนะครับ ตอนนี้นิโคลาต้า เป็นจุดสตาร์ทของ trail นี้นะครับ trail นี้คือจุด checkpoint แรกนะครับ ที่เราจะต้องมา checkpoint stamp ตานะครับ ในบอร์ด trekking pass ของเรา ดูซิว่าคนเดินค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เราเดินมาได้ประมาณ5 ก้าวเริ่มหายใจหอบแล้วนะครับ บรรยากาศตอนนี้ เส้นทางจะเป็นโคลนไปตลอดทั้งเส้นนะครับ เพราะว่าฝนตกมาตลอดระยะเวลานี้
ปอเอาอะไรอะครับ
มาเอานี่ครับ มาแต้มจุดสตาร์ทนะครับ แล้วก็มาเอาป้ายบอกทางสำหรับการหลงนะครับผม
เริ่มแล้วนะครับ วันนี้เราจะเดินเลย Kebnekaise ไปนะครับ
เรียบเลยนะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราใกล้ถึง Kebnekaise แล้วนะครับ เราใช้เวลาอีกประมาณ 4 กิโลนะครับ กับการเดินกับเส้นทางนี้นะครับ เมื่อวานฝนตกทั้งวัน วันนี้ถือว่าอากาศดีพอสมควร นะครับ แต่ว่าจะมีตัวลิ้นตัวไรอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็เส้นทางอาจจะเป็นหิน ถ้าฝนตกลองคิดภาพนะครับ จะลื่นขนาดไหน ไปกันครับ
จุดนี้คือจุดแคมป์ของเราในวันนี้เพื่อเตรียมความพร้อมที่จะขึ้นยอดเคปโดยเรานัดกันในเวลาตี 5เพื่อเริ่มต้นเดินทางถึงจุดยอดเคป เราคำนวณเวลาไปกลับประมาณบ่ายโมง เพื่อเดินทางต่ออีก 17 กิโลสำหรับวันที่ 2 แต่การคาดการณ์ของเราเกิดผิดพลาด ใช้เวลาเดินทางขึ้นและลงจากยอดเคปเป็นเวลา 12 ชั่วโมง เกินจากการคาดการณ์ไว้มากทำให้ทุกคนหิวโหยอิดโรยเป็นอย่างมาก ข้อแนะนำสำหรับผู้ที่ขึ้นยอดเคปควรจะมีการเตรียมพร้อมเรื่องอาหารและน้ำเพื่อความชัวร์และพลังงานเพียงพอสำหรับเส้นทางนี้
วิวเราวันนี้นะครับ พี่น้อย เป็นไงบ้าง
ดีครับ happy มีความสุข
นี่พี่น้อยนะครับ วิ่ง5 โลวิ่ง19 นาทีนะครับ
แต่มาเดินนี่ไม่ไหวครับตีนแตก
ตีนแตกกันทั่วหน้านะครับ ป๋า แตกไหม
จะเหลือเหรอครับ
คนถ่ายก็แตกครับ คนถ่ายก็แตกครับ แถมตูดสีต่างหาก แย่กว่าปีนี้
ยากยากยาก ใครว่าง่ายไม่มีง่ายครับสำหรับ Fjallraven Classic
นะ
ง่ายครับใครว่าง่ายมา
ดูวิว ข้างล่างก็เป็นเต็นท์
เราขึ้นไปยอดไหน
เดี๋ยวเราจะไต่ ไปตรงรูปสามเหลี่ยมตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราก็จะข้างหลังนี่มีทางเดิน เราจะไปข้างหลังเขาลูกเนี้ย ชันสัตว์เลยอ่ะฝรั่งยังร้อง OMG ตอนนี้เราอยู่ 70% ของยอดเขา Kebnekaise นะครับ ยอดเขาที่สูงที่สุด ของ
สวีเดน
สวีเดน
นะครับแล้ว
แล้วเราก็น้ำหมดไงนี่ครับ น้ำแร่
น้ำแร่
ของแท้ๆเลย
อันที่เขาขายกันเซเว่นก็มาตักนี่เหรอ
หมดเป็นร้อย
อ๋อ
ลืมบอกไปว่า เราเป็นคนไทยกลุ่มแรกที่ได้มาขึ้นยอดนี้นะครับ เพราะว่า
เฮ้ย
ไม่มีใครรู้ครับ ไม่ได้ศึกษา
เออ
แต่ปัญหาของเราวันนี้นะครับ ก็คือว่าเราเดินขึ้นลงเนี่ย ไต่พันไต่2,000กว่า2,000เนี่ยระยะทางแค่ไม่กี่โลหรอก9โล ไปกลับ18โลแล้ว ลงไปถึงพื้นดินข้างล่างเนี่ย เราจะต้องเดินอีก17โล
นะครับเหนื่อยครับลำบากทุกคนครับแต่ว่า
นี่ครับ ฝรั่งร้องไง
บอกลูก <laughs> ฝรั่งร้องไงนะ
จิม
OMG
<laughs> นะครับ มาลำบากครับแต่บอกลูกเมียไม่ได้ครับเขาจะด่าเรา
เขาจะด่าครับจ่ายตังค์มาก็ตั้งเยอะ
<laughs> น้ำแร่น้ำแร่
ที่นี่เย็นสดชื่นว่ะ
อร่อย
เดินมาในเช้า มาออกมาตั้งแต่ตี 5ตอนนี้6 ชั่วโมงที่เดิน แล้วก็เห็นยอดเขาละ ยอดเขาเคปนะ เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดของสวีเดน ข้างบนเป็น glacier เลยก็คือเป็นพื้นน้ำแข็งไม่รู้ว่าเราจะขึ้นถึงป่ะ
Not far at all. Not far. This is the bottom of the valley. You know, we did the deepest. So up, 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 and now we are here. So it's okay. Now one more cabin over there.
โอ้
So very close.
จะถึงแล้วครับ
ใช่พี่ใช่
แล้วเราต้องขึ้นยอดสุดเลยป่ะพี่บ้าน
ขึ้น เขาบอกว่าบางคนก็ ไม่ขึ้นบางคนก็อยู่ตรงที่ราบๆเพราะว่าข้างบนอ่ะมันเป็น glacier แล้วมันเป็น หิมะบางคนไม่มีตัวแบบหนาม เรากำลังจะขึ้นยอดเคปกันนะครับ แต่ว่า ต้องคอยระวังครับ อันนี้มันเป็นธารน้ำแข็งที่เรียกว่า glacier ไม่รู้ว่าสะกดถูกเปล่า มันเป็นธารน้ำแข็งที่ ไม่ละลายมาแล้วเป็นล้านล้านปี นะครับ แต่ว่า ปกติเขาจะมีตัวน้ำแข็งมาแต่เนี่ยฝรั่งเขามีมาแต่ผมไม่มี ก็เลยต้องเดินด้วยความระมัดระวัง ตอนนี้อากาศดีมากเลย แล้วเรากำลังจะขึ้นยอด เรามาถึงแล้วใช่ไหมพี่จิม
ถึงแล้ว
โคตรหนาว อากาศดี
บ๊ายบาย
แต่กำลังจะลงนะครับ ดูสิ แดดยังทะลุมาไม่ได้นะครับ
ผมบอกว่ารอแป๊บนึงไม่กำลังไป
ดูครับนั่นก็คือข้างล่างเป็นหิมะหมดเลยนะ อันนี้ครับ เราอยู่ใน cabin ที่เขาเตรียมให้กับนักเดินทางนะครับ เพื่อสร้างความอบอุ่นนะครับสำหรับคนที่อยากจะพักผ่อนเข้ามาได้ แล้วก็นี่ครับมาทางนี้ครับ สมุด logbook เนี่ยครับ อะไรนะพี่ logbook สมุด logbook ก็คือว่า สมัยก่อนที่มันยังไม่มีเทคโนโลยีเนี่ย คนที่ขึ้นมาก่อนจะเขียนโน้ตไว้ว่ากูเจออะไรมาบ้าง ไอคนต่อไปจะได้อ่าน เหมือนแบบเป็นจดหมายต่อจดหมายครับ แล้วก็เนี่ย อันนี้เราอยู่ใน cabin ใหม่นะครับ มันจะมี cabin สองที่ อันเก่าอยู่ก่อนถึงอันใหม่ประมาณ500 เมตร แล้วใน cabin นี้คือดีมากเลยครับอบอุ่น เราก็คือมาตั้งตัวใหม่ ตั้งหลักกันใหม่ แล้วเดี๋ยวก็ เตรียมตัวลงนะครับ ที่นี่สุดยอดมาก